กลับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางของงวดประจำวันที่ยี่สิบคือวันจันทร์เด้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาพี่น้องกับเจ๊อ้อยพี่น้อง พี่น้องครับ แนวทางลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะโอ้มันก็เป็นให้เป็นขาดเก่ากับหาคือสิบ่ไปไสคือสิบ่ย่างจักเทื่อ บ่ไปบ่มาจักเทื่อ เนาะ โอ้ เป็นแนวนี้ก็เป็นวะนี่ นะครับ ก็บ่รู้สิว่าจังใดล่ะพี่น้อง ถ้าขอให้เดินนะ เจ็ดสำนักเข้า บ่น้อยก็เข้าบ่เข้าน้อยก็เข้าหลาย นะครับขอให้เก้ากับห้า อย่ามาให้เห็น นะครับ พี่น้องครับเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์หลุดเบิดพี่น้อง หลุดเบิดทุกสำนักสิมี อ่าวิ่งอยู่สองอาจารย์พี่น้อง ก็บ่ต้องไล่ละ พี่น้องมาเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่เลยถ้ามันหลุดเบิดพี่น้อง นะครับเนาะ ถ้าหลุดเบิดก็มานับหนึ่งใหม่เลยทุกสำนักแข่งขันกันพี่น้องนะครับเนาะ ทุกสำนักมีแข่งขันกันนะครับ เพราะว่า รอบเดือนสิ้นเดือนมานะครับ พ่อใจดี ได้ ตัดสินใจ นะครับมีรางวัลพิเศษให้ทุกสำนักถ้าสำนักใดเข้าหลาย นะครับ พ่อใจดี ก็เลยว่าสิมีโบนัสให้เล็กๆน้อยๆบ่น้อยก็หลายตาม แห้งตามศรัทธาพ่อใจดีนี่ล่ะให้กำลังใจเพิ่นให้ให้กำลังใจเพิ่นพี่น้อง นะครับ แนวทางเพิ่นเนาะเพิ่นก็มีค่าสมุดค่าปากกาค่าเพิ่นนั่งเฮ็ดเทื่อสิได้พี่น้องก็เลยให้กำลังใจเพิ่นทุกสิ้นเดือน เฮาจะมานับยอด นะครับมานับยอด เข้าหลายผู้ใดเข้าหลายสำนักใดเข้าหลายก็รับรางวัลไปตามสมมาประควรตามมีตามเกิดนี่คือให้กำลังใจเพิ่นพี่น้องพ่อใจดีเป็นคนสร้างขึ้นมาเองนะครับให้เองตัดสินใจเองนะครับ พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางเจ๊อ้อยพี่น้องทุกสำนักมีแต่กะทิกะทิทั้งนั้นได้พี่น้องนะ แข่งขันกันเพื่อรางวัล ก่อนนี่พี่น้อง นะครับ ขอให้พี่น้องจับตาอย่าฝ่าวปากันพี่น้อง วันที่ยี่สิบวันจันทร์พี่น้องวันที่ยี่สิบเด้อ วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองห้า หกแปดนะครับ ลาวพัฒนาเจ๊อ้อยเด้อ ลาว พัฒนา เจ๊อ้อยพี่น้องนะครับเนาะ ผู้ใดก็ตั้งใจเด้พี่น้องผู้ใดก็ตั้งใจเด้ เพราะว่าพอใจดีได้ สัญญาแล้วว่าถ้าผู้ใดตั้งใจแนวทางผู้ใดเข้าหลายสำนักใดเข้าหลายนะครับเนาะสิ้นเดือนเดือนหนึ่งต้องมี รางวัลให้เพิ่นนะครับ เป็นยาใจเพิ่นเพิ่นเฮ็ดแนวทางมาเทื่อสิได้พี่น้องเทื่อเพิ่นสิปันแบ่งปันเฮาบ่แม่นธรรมดานะครับไผอยากได้ก็ต้องกระตือรือร้นกับเงินก้อนนี้ถึงสิก้อนบ่ใหญ่ก็เป็นก้อนพอจะ มากกว่าเงินผู้เฒ่าก็แล้วกัน <laughs> มากกว่าเงินผู้เฒ่า <laughs> พี่น้องเนาะเอาซ้ำไปเพิ่นไป อ่าซื้อแนวไปวัดไปว่าพี่น้องทำบุญใส่บาตรไปสละ เนาะ อ่าก็นี่แหละกำลังใจพี่น้องกำลังใจให้เพิ่นให้เพิ่นได้มีอ่า กระจิกกระใจกระตือรือร้นดิ้นรนเอาเงินตัวนี้พี่น้องนะครับเนาะ วิ่งบนล่าง นับดึงไม่เริ่มดึงไม่ถาหลุดพี่น้องนะครับเนาะใครจะออกนำไปก่อน นะครับสูตรไผดีผู้ใดก็ออกนำไปก่อนนะพี่น้อง ถ้าวิ่งเข่าก็ถือว่าเข่านะพี่น้องถ้าวิ่งเข่าก็ถือว่าเข่านะ อ่ะ วิ่งบนล่างเจ๊อ้อยพี่น้องนะครับวิ่งบนล่างเจ๊อ้อยเด้อ มาเบิ่งกัน นางเอกทางช่องนี่ก็บ่ธรรมดาเด้อสิบอกให้พี่น้อง เจ๊อ้อย จัดให้ สี่ กับเจ็ดพี่น้อง สี่กับเจ็ดเด้อ สำหรับแนวทางของเจ๊อ้อยนะครับสี่กับเจ็ด เขาเลื่อนรถวันที่ยี่สิบรู้ผลกันแน่นอนพี่น้องนะครับเนาะ รู้ผลกันแน่นอน นะครับ แนวทางใครจะออกนำไปก่อน อาจารย์ได้สิแน่น เพิ่นรักษาสถิติอยู่ได้พี่น้องเพราะว่า เพิ่นมีกำลังใจ นะครับ จากผมแล้วนะครับเนาะ นะครับมันต้องจังสั่นพี่น้องแนวทางต้องให้เพิ่นเพิ่นลงช่องให้เฮา นะครับ พี่น้องครับมาเบิ่งเจ๊อ้อยจับคู่เด้อเจ๊อ้อยจับคู่ นะครับ เจ๊อ้อยจับคู่อะไร สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก สี่ เจ็ด นะครับ ชุดที่สอง ชุดที่สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ด แปด นี่คือแนวทางของนะครับ ของเจ๊อ้อยเด้อพี่น้องเด้อ ทุกสำนักตั้งใจได้พี่น้องเด้อตั้งใจเหลือเกินกระตือรือร้นเหลือเกิน นะครับพอใจได้คุยกันเบิดทุกสำนักแล้วนะครับ เอาความรู้เดือดเอาความมั่นใจเฮ็ดดีๆตั้งใจดีๆนะครับเข้ามาให้ เอฟ ซี ทั้งช่องพ่อใจดี นะครับ พ่อใจดี มีรางวัลให้แน่นอน นะครับ ทุกสำนักพี่น้องนะครับนี่นะคือ ให้เพิ่นมีน้ำใจเออให้เพิ่นมีใจมีกระจิตกระใจบ่ให้เพิ่นท้อแท้ นะครับบ่ให้เพิ่นท้อแท้นะ พ่อใจดี นะครับมี พ่อใจดีเนี่ยนะครับรู้สึกดีใจ มีความสุข เอฟ ซี ให้กำลังใจหลายที่สุดพี่น้อง เอฟ ซี ให้กำลังใจบ่ว่าสิหลุดบ่ว่าสิเข้า นะครับนี่ล่ะพี่น้อง พี่น้องครับวันที่ยี่สิบตุลาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาเจอ้อยเด้อ วิ่งบนล่างสี่กับเจ็ดพี่น้องจับคู่ให้สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก สี่เจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดแปดพี่น้องแคปหน้าจอเจอ้อยไว้เข่าด้วยดุด สองทุ่มครึ่งวันที่ยี่สิบรู้ผลกันแน่นอน ผู้ใดกดไลค์กดแชร์คอยหั่งคอยให้มีขอให้ได้ ขอให้โชคดีตลอดไป ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าได้พี่น้องเด้ออย่าเจ็บอย่าจนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พ่อใจดีฝากไว้แต่เพียงเท่านี้พี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ